บทประชาสัมพันธ์โดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 4 และกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่ 4 นำความห่วงใยจากท่านพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 มาถึงครอบครัวและกำลังพลประชาชนที่เคารพทุกๆท่านว่าในช่วงสถานการณ์บ้านเมืองเกิดโรคระบาด COVID-19 อีกระลอก
เสียงประชาสัมพันธ์ที่ดังต่อเนื่อง โดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 4 ร่วมกับกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่ 4 เป็นอีกหนึ่งวิธีในการสร้างการรับรู้นำส่งข้อมูลข่าวสารสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 รวมไปถึงวิธีการดูแลตนเองและคนรอบข้าง ตลอดจนแนวทางการปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่ 4 ถึงการเฝ้าระวังและป้องกัน COVID-19 เพื่อให้กำลังพลรวมถึงครอบครัวและประชาชน ภายในค่ายวชิราวุธได้ทราบโดยทั่วกัน การประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ เป็นการบอกกล่าวข้อมูลสร้างการรับรู้ถึงหน้าบ้าน โดยในช่วงสถานการณ์โควิด-19 นี้ กองทัพภาคที่ 4 มีแนวทางในการบอกกล่าวกำลังพลและครอบครัว ตลอดจนประชาชนอย่างทั่วถึงและรวดเร็ว ผ่านเสียงตามสายและอักษรตัววิ่ง ถือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถสร้างการรับรู้ได้อย่างถูกต้อง นอกจากการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้แก่กำลังพลและครอบครัวแล้ว กองทัพภาคที่ 4 ยังเน้นการปฏิบัติตามมาตรการวินัยทหารต้านโควิด กับ 9 ข้อ New Normal อย่างเคร่งครัด โดยมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ บริเวณทางเข้าออกค่าย และก่อนปฏิบัติงานทุกครั้ง เน้นการสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อย เลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง เพราะเราทุกคนต่างมีส่วนร่วมในการดูแลตนเองและสังคม เพื่อให้เราสามารถผ่านพ้นวิกฤตโควิด-19 ระลอกใหม่นี้ไปได้ในเร็ววัน
ได้รับหน้าที่วัดอุณหภูมิครับ แล้วก็ได้ปฏิบัติตามระเบียบวินัย 9 ข้อ New Normal คือการล้างมือ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็เว้นระยะห่างจากที่ชุมชนครับ